ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆ ท่านครับผม คุณพ่อ เพื่อนๆ น้องนุ่ง ผู้ติดตามทุกคนครับผม มื้อนี้ได้เฮ็ดเพนียดครับ เพนียดเถรกวดลาน ยาวเมตร 50 เซนครับ เถรกวดลานยาวเมตร 50 เซนอาจารย์ เป็นเพนียดหลังที่สองครับ ที่เฮ็ดขึ้นมา หลังที่สอง ที่ใช้งานได้นะครับ ที่ใช้งานจริงได้ มันก็มีสูตรอยู่เด้ครับ สำหรับเถรกวดลาน ข้างหนึ่งฟาดเข้าครับ ตีเข้า ข้างหนึ่งตีออกครับผม มันเป็นแบบเพนียดบ่มีกระโจมนะครับผม อาจารย์ทุกท่าน เพนียดบ่มีกระโจม กระโจมสำหรับใส่นกครับ ว่าง่ายๆ ก็คือใส่นกผูกขาครับผม หลากหลายวิธีครับ หลากหลายเพนียดนะครับ ที่ผมเห็นในที่อาจารย์ลงในสื่อนะครับผม เห็นหลายแนวอยู่ครับ สำหรับเพนียดบ่วง เพนียดหยังกันนะ ผมเห็นหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ เป็นอีกแบบหนึ่งแหละ เอ้า เบิ่งนำกันอาจารย์ เออ เขาก็แล้วครับ ก็บ่แล้วดีดอกครับ เหลือใส่ตะข่ายครับผมอาจารย์ เหลือใส่ข่ายครับ มันยาวแฮงนะครับพุ้นนะ ค้อนด้านนี้กับค้อนด้านนี้ ด้านนี้เป็นตีเข้าครับ ตบเข้าด้านนี้ อาจารย์ทุกท่าน นะครับ ตีเข้า ขึ้นคันฟาดด้วยอาจารย์ ครับ ขึ้นคันฟาด คันฟาดเดี๋ยวก็แข็งอยู่ครับ อาจารย์ ก็พอดีแล้ววะ ครับ สัดส่วนสำหรับหม่องนกอยู่เลยครับเนี่ยอาจารย์ทุกท่าน นกอยู่ อาจารย์เพิ่นก็สิเจาะฮูนี่แหละครับ เจาะฮูนี่ เชือกร้อยเข้าไปในนี่แหละครับผม เจาะรู สูตรมันก็มีเด้ออาจารย์สูตรการเฮ็ดเด้อเพราะว่ามันท้าทายแบบว่า ใส่ความสามารถ ด้านนี้ครับผม มีโอกาสตีถึกนกครับ ครับ เพราะว่าอันนี้ต้องห่างประมาณ3 นิ้วครึ่งครับ จากจุดนี้นะครับ ห่างครับ ด้านนี้ก็3 นิ้วครับ3 นิ้วครึ่งคือกันละ3 นิ้วครับด้านนี้ เป็นนิ้วนะครับ คิดเป็นนิ้ว อันนี้ก็ขึ้นขั้นฟาดครับอันนี้สำหรับด้านตีออกครับผม ด้านตีออกได้อาจารย์เนี่ย สำหรับกลไกก็ธรรมดาธรรมดาแหละครับผมอาจารย์ทุกท่าน สปริง เบอร์16ครับผมอาจารย์ รู้สึกว่า เก็บรายละเอียดครับมื้อนี้เก็บรายละเอียดการเฮ็ดหน้า เก็บรายละเอียดการเฮ็ด ผมว่ามันสิแล้วเร็วมันบ่แล้วเร็วเลยครับนี่ หลังที่อาจารย์ท่านเอาไป ติดนกดีครับติดนกดี ติดนกดีอยู่ครับ ก็เลย ว่าอยากได้อีกจักหลังครับอยากได้อีกหลังนึงว่าซั่น เอาไปฝึกนกนำนะครับผม นะครับ ครับผมอาจารย์ทุกท่าน สัดส่วนทั้งหมดนี่ผม ก็ใส่จากตัวเก่าแหละครับผม ที่ใส่งานได้จริงนะสัดส่วนของพะเนียดเนี่ย ครับผม สักครู่อาจารย์นะ ครับผมอาจารย์ทุกท่าน ต่อกัน สูตรนี่ อาจารย์ท่านเป็นคน บอกผมมาแล้วครับผม หลังจากทดลองไปทดลองว่า ใส่ได้ผลจริง ระยะห่างต่างๆนะอาจารย์ ตัวนี้อยากใหญ่อยากน้อยเพราะว่าจอลู่ครับจอลู่ ตัวนี้ก็30 เส้นครับตาดนะตาดไต่นี่30 เส้น จากจุดนี้มาจุดนี้ครับนี่25 เส้นครับ อันนี้3 นิ้วครึ่งห่างจาก ตาดไต้ครับ3 นิ้วครึ่งอาจารย์ ด้านนี้3 นิ้วครึ่งคือกันครับผมอาจารย์ ลักษณะการใส่งานเอาไปใส่งานนี่ใส่น้ำพุ่มครับใส่สายไฟก็ได้ครับผม ใส่ต่ำๆล่ะครับผม ใส่ไอ้ ทิวหัวหรือทิวต่ำๆล่ะครับผม ว่างเลยครับอาจารย์ทุกท่าน ว่างเลย ว่างตามพุ่มตามสายไฟ นะครับ สำหรับ นกที่ใช้ นั่นเด้อาจารย์เนี่ย บ่แม่นนกต่อกระโจมเด้ นก ต่อ ผูกขาแล้วครับนี่ครับ นกผูกขาครับ นกชานก็ว่าได้ครับผมอาจารย์ หลากหลายวิธีครับ อันนี้เป็นอกไม้ประดู่ครับอกไม้ประดู่ประมาณนี้ครับ มันยาวเกินครับ ยาวเกินก็ตาม ใบสั่งแหละครับตามใบสั่งนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน ผมก็เฮ็ดให้ได้ ผมว่าสิ เอามันแล้วแล้วครับมันบ่แล้วมื้อนี้เดี๋ยว มื้ออื่นครับมื้ออื่นค่อย สานด่างแล้วก็แล้วเท่านั้นครับผมอาจารย์ทุกท่านเช็ครายละเอียดอีกนิดหน่อย ใน ลงมือเริ่มงานของอาจารย์ต้าวาลิน ทางระยองอีกครับสองชาน ค้อนบน อะ เยอะแยะคือกันแล้วครับ อาจารย์ทุกท่าน ขอโทษขออภัยที่ ช้า เฮ็ดช้าอาจารย์มันก็ เอาเฮ็ดช้าก็ตาม ฝีมือช่างแหละเพราะผม เฮ็ดประมาณนี้แหละเฮ็ดงานบ่เร็วปานใดครับผมอาจารย์ทุกท่าน เอา บ่หนักปานใดดอกครับอาจารย์เพราะว่า บ่ได้ใส่สูง บ่ได้ใส่สูงครับ ใส่สูงก็ได้ไอ้ระดับ พุ่มระดับหยังเนี่ย ต่ำๆ ก็เป็นตาเหยียบอยู่เด้ล่ะอาจารย์ค้อนไม้ตะกั่ว เดี๋ยวอาจารย์ผมลองพิสูจน์ เบิ่ง ครับผม ค้อนด้านนี้ ค้อนถ้ามันนั่นก็อาจารย์เพิ่นก็ว่าจงยาวไว้เดี๋ยวไปตัดเองก็ได้ครับผม ประมาณนี้แหละอาจารย์ ค้อนก็ ผมพยายามว่าอยากบังคับให้นกเหยียบ ตรงนี้แหละครับตรงกลางๆนี่ครับนี่ เพราะว่าผม อ่านเบิ่งขั้นฟาดแล้ว ขั้นฟาดให้มันได้กำปั้นหนึ่งนะครับผมจาก ขั้นฟาดตั้ง90องศานะครับผม จากขั้นฟาดตั้ง90องศาครับเนี่ย ขั้นฟาดตั้ง มันจังสิบ่นั่นครับ สำหรับตะไคร่ผมก็สิสานย้อนจักหน่อยครับ สาน ด่างไอ้ด้ายสี หลายๆจักหน่อยเพราะว่ามันสั้นนะครับต้องเฮ็ดเป็นถุง คันฟาดอยู่ที่26ครับ26เส้นเลยครับเนี่ยคันฟาดตัวนี้ ก็ ลักษณะ นกเขากางปีก ยืนแล้วกางปีกหรือยืน นี่ครับผมอาจารย์ มันก็ ถือว่าห่างอยู่ดอกครับผมห่างอยู่ดอกช่วงระยะ จากจุดนี้มาจุดนี้ครับผม ความท้าทายมันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละครับนี่ความอันตรายจักหน่อยนิดนึงนะ อันตรายสำหรับนกต่อนะครับผม มัก ลองของแปลกครับลองของไอ้ที่ว่า ถ้า ตีออกทั้งสองข้างก็ บ่มีปัญหาอาจารย์ ก็สิบ่ได้คิดยากนักหรอกว่าสินกสิบาดเจ็บนะ นกตัวนี้สิบาดเจ็บนะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ว่าใช้ได้แล้วใช้ได้อยู่ครับใช้ได้ นอกจาก เฮ็ดใกล้เกินนะครับตัวช่วงนี้ เฮ็ดชิดเกินเนี่ยใช้บ่ได้เลยล่ะอาจารย์ สำหรับด้านนี้ มิฉะนั้น ก็ต้องใช้ความยาวนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน อันนี้ก็สิเป็นความชอบส่วนตัวส่วนนั่นล่ะครับส่วนตัวเพิ่นนั่นล่ะที่ว่าเพิ่น บ่ได้ต่อไอ้พะเนียดนะครับ ต่อ อันนี้ผมก็ว่าพะเนียด อยู่ครับแต่ว่าบ่มีกระโจมครับ อาจารย์ ผมนี่อยากแล้ว มันก็สิ เบิ่งรายละเอียดคักๆแน่ๆล่ะอาจารย์ เพราะว่า มันต้องมั่นใจนะ เบิ่งรายละเอียดทุกจุดล่ะอาจารย์ เพราะว่า บางที่มัน เนี่ยครับคัน สปริงตัวนี้บ่เด้งบ่แล่น มันก็บ่ดีครับ แต่ว่าด้านนี้ได้อยู่ครับเนี่ย ด้านนี้ได้อยู่ โอเคอาจารย์ทุกท่าน อันนี้ หลังที่สองครับพะเนียดเถรกวดลานตีเข้าตีออกครับสำหรับนกเขาใหญ่ ต่อ นกเขาใหญ่ต่อผูกขาอะไรอาจารย์ คำครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้ครับผมอาจารย์ ให้เบิ่งนะครับว่า หลังที่สอง ประมาณนี้แหละเอา คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้อาจารย์ทุกท่าน สำหรับพะเนียด นกเขาใหญ่ผูกขา โอ้ยสัวสิแล้วสัวสิได้ครับเพราะว่ามันสิง่ายๆ มันก็บ่ง่าย ครับโอ้ยาวยาวแห้งอาจารย์ เอาแว่นตาครับว่าได้เอาออก ครับ ควันกับธรรมชาติธรรมชาติอาจารย์เอ้า คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ สำหรับเพนียดเถรตีเข้าตีออกยาว เมตร50 เซนครับผมอาจารย์ทุกท่านใช้งานได้จริงกันละ ตัวที่สอง ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อาจารย์ทุกท่านสวัสดีครับผม